คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะมั้งแค่ต้นคลิปคุณผู้ชมก็ทราบดีครับว่า มันวุ่นวายแค่ไหนนะครับ <laughs> คือแบบ แหมเห็นแล้วก็ปวดหัวเลย Roblox คือต้องเข้าใจส่วนหนึ่งว่าไอ้ปัญหาเรื่องของเว็บไซต์เนี่ย มันมีมาเป็นเดือนเป็นเกือบปีนะที่มันก็วุ่นวายนะครับแบบโหลดไอ้นั่นไม่ติดโหลดไอ้นี่ไม่ติดไหนจะเซิร์ฟเวอร์ล่มไหนจะอะไรพวกนี้แล้วก็ครั้งนี้ครับที่ Roblox เนี่ยเหมือนจะเผลอครับหรือมันบั๊กเนี่ยมั้งกับ ระบบเซ็นเซอร์ชื่อคุณผู้ชม คือมันมีข่าวมาครับว่าทางด้านของ Roblox เนี่ยครับเหมือนทำพลาดครับหรือมันมีบั๊กเกิดขึ้นกับระบบเซ็นเซอร์ชื่อ ทำให้เซ็นเซอร์ชื่อครับไม่ทำงานชั่วคราวคุณผู้ชม จนกระทั่งหลายคนครับพอทราบข่าวนี้เนี่ยโอ้โห พากันครับแห่ตั้งชื่อครับ เป็นชื่อคำหยาบหมดเลยเป็นชื่อคำต้องห้ามกันเยอะมากถามว่าคนตั้งชื่อเหล่านี้เนี่ยเป็นใคร ไม่ต้องถามเป็นใครคุณผู้ชม ก็คือ player Roblox ด้วยกันเองเนี่ยครับที่หลายคนเนี่ยอยากหาความสนุกครับหรือไม่ก็ประชด Roblox ว่าแกทำพลาดแล้วนะครั้งนี้ จริงๆต้องเข้าใจส่วนหนึ่งว่าทุกครั้งเลยครับที่มีประเด็นพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยคือคนที่จะ ปั่นหัว Roblox คนแรกๆเลยคือร่างของ player ทั่วไปนะครับที่ เหมือนจะประชดประชันนะครับเพราะว่า Roblox แกก็มีปัญหาเรื่องอย่างเงี้ยมาเยอะมากนะ กับเรื่องของเว็บไซต์ ซึ่งเอาจริงๆเลยคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ควรเกิดขึ้นมาคือถึงแม้จะเป็นความผิดพลาดนะครับที่เกิดขึ้นมาเพียงชั่วคราวนะครับแต่ว่าเป็นความชั่วคราวที่โอ้โหมันเกิดขึ้นเป็นร้อยอะคุณผู้ชม สมมติว่าคุณแค่ปิดครับระบบการตั้งชื่อนะครับ แบบไม่เซ็นเซอร์เนี่ยโอ้โหทุกคนมันก็แห่กันมาแบบตั้งชื่ออย่างเงี้ยประมาณสัก100 คน1,000 คนนะคุณผู้ชม มันเยอะนะครับมันไวมากโซเชียลเนี่ย แล้วด้วยความที่ว่ามันมีข่าวเข้ามาอีกอะคุณผู้ชมทำให้หลายคนครับ ไปตั้งชื่อกันเยอะมากเป็นชื่อแปลกๆคือตั้งไปเพื่อแบบหาความสนุกกับคุณผู้ชม หรือเอาฮาครับซึ่งบอกตามตรงเลยว่า Roblox เนี่ยคือคงจะจดจำไปอีกนานนะครับความผิดพลาดครั้งนี้ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีเกมอื่นนะครับเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะกับเกมออนไลน์แต่ผมเชื่อว่า Roblox เนี่ยแกควรจะจดจำนะว่าแกเนี่ยเป็นคนที่ทำพลาดครับเรื่องนี้นะคุณผู้ชม จริงๆก็มีกรณีที่แบบว่าฟิลเตอร์แชทมันไม่ติดเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่าไอ้กรณีนี้เนี่ยมันเป็นพวกแบบว่าใช้ export ด้วยส่วนหนึ่งหรือไม่ก็เป็นการใช้บอทนะครับหรือเป็นการแบบว่า เคยว่า hack account แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่เรียกได้ว่ามันเกิดขึ้นครับผ่านหน้าเว็บไซต์เลยคุณผู้ชมซึ่งไม่น่าควรเกิดได้อะแล้วมันก็เกิด เกิดด้วยประเด็นอ่ะแล้วชื่อก็บานนะครับเป็นชื่อคำหยาบ ซึ่งหลังจากที่ประเด็นนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยครับทาง Roblox เนี่ยครับเรียกได้ว่าทำการนะครับตัดไฟจากต้นลมครับทำการปิดระบบนะครับการสร้างเขาใหม่ แหมแกก็ตัดซะถูกจุดเซอร์เกิน ตัดตรงทางด้านของการสร้างเขาใหม่เลยแต่ว่าก็คงน่าจะคิดถูกครับเพราะว่าไอ้ช่วงนี้คนที่สร้างรหัสเข้ามาส่วนใหญ่นะครับจะตั้งชื่อกันนะฮาหรือตั้งชื่อกันแปลกๆซะมากกว่า เพื่อแบบว่าทำการป่วน Roblox นะครับในช่วงของการที่ระบบมันพลาด ซึ่งนะครับว่าจากที่ปิดไปชั่วคราวก็เปิดใหม่นะครับเหมือนเดิม ซึ่งล่าสุดตอนนี้ครับเหมือนว่าทุกคนที่เรียกได้ว่าตั้งชื่อนะครับเป็นชื่อแบบคำต้องห้ามเนี่ย จะโดนแบนเว็บหมดแล้วนะคุณผู้ชม คือเป็นการแบนเว็บอะแบนเว็บแบบว่า ชั่วคราวครับแบนเว็บแป๊บเดียวแต่รู้สึกว่าคนที่โดนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพวกที่สร้างรหัสนะครับประมาณช่วงสัก6 โมงเช้า7 โมงเช้าอย่างเงี้ยถึงจะโดน ถ้าคนที่ทำผิดอย่างอื่นหรือว่าเคยทำผิดไว้เนี่ย น่าจะไม่โดนแบนเว็บนะครับคุณผู้ชมคนที่โดนน่าเป็นพวกแบบว่า สร้างรหัสมาใหม่ซะมากกว่าในช่วงเวลาดังกล่าว แต่ถ้าใครที่โดนแบนเว็บก็มาคอมเมนต์ได้นะครับแต่เชื่อว่าน่าจะไม่โดนหรอกเพราะว่า ตอนแบนมันช่วงสักประมาณช่วงเช้าคุณผู้ชม ช่วงนี้น่าจะไม่มีแล้วน่าจะหายหมดแล้วหลังจากที่ทำคลิปเสร็จไป นะกับเรื่องของแบนเว็บ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับเพราะว่าไอ้ปัญหาเรื่องของฟิลเตอร์เนี่ยครับเรื่องของชื่อเนี่ยมันเกิดขึ้นครับหลังจากที่ Roblox เนี่ยแกเพิ่งจะทำการปิดระบบเสียงไปนะคุณผู้ชม หรือแกปิดระบบเสียงพลาดว่าไปปิดระบบฟิลเตอร์ชื่อด้วย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือพยายามจะคิดว่าเป็นเพราะว่าคนยิงเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าแต่เชื่อว่าน่าจะไม่อะคุณผู้ชมเพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ ถ้าจะยิงจริงน่าจะยิงแล้วปั่นอย่างอื่นมากกว่าครับไม่น่าปั่นถึงขั้นที่ทำให้ฟิลเตอร์หายแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็น่าคิดนะคุณผู้ชมว่าทำไมถึงอยู่ดีโดนนะครับยิงเซิร์ฟเวอร์แต่เชื่อว่าน่าจะไม่เกี่ยวกับการยิงเซิร์ฟเวอร์น่าจะเป็นที่ทางด้านของ Roblox เนี่ยผิดพลาดอีกซะมากกว่าเพราะมันเป็นทั้งระบบ ไม่ได้เป็นแค่คนใดคนหนึ่งไงคุณผู้ชมนะกับเรื่องนี้ ถือได้ว่าเป็นเรื่องนึงที่เรียกได้ว่าแปลกๆนะครับขำขันประจำวัน ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ใน Roblox เกมอื่นมีไหมไม่ทราบนะครับไม่เคยเห็นแต่เกม Roblox เนี่ยโอ้โหเกิดขึ้นทีนี้ก็โดนถล่มอะครับคือก็เข้าใจครับว่าผู้หลายคนเก็บกดจากเรื่องของดราม่าเมื่อวาน เรื่องของอะไรอะเสียงที่มันโดนเอาออกไปอะก็เลยมาประชด Roblox ซะเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคุณผู้ชม แต่ก็เป็นเรื่องเตือนที่ดีนะครับว่า Roblox เนี่ยแกแก้ไขไวนะครับแต่ว่าพลาดเกินไปไหมพลาดบ่อยไปไหมพลาดบ่อยเหลือเกินนะ เซิร์ฟเวอร์ต้มอะไรพวกเนี้ยชื่อเพี้ยนใส่ชื่อเพลงผิดโดนยิงเซิร์ฟเวอร์โดนยิงเพลงอะไรพวกเนี้ย คือเหตุการณ์พวกเนี้ยมันเกิดขึ้นนะครับเวลาเนี่ยไล่กันมากเลยคุณผู้ชม จนต้องน่าถามกันว่า Roblox แกช่วงนี้แกไหวเปล่าทำไมแกถึงมีอะไรแปลกๆเยอะจังช่วงนี้ นะถ้าสัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้ามีปัญหาเนี่ยโอ้โหต้องคิดนะว่า Roblox แกควรจะดูแลเพิ่มขึ้นนั่นแหละ คือแกจะไปเมตาเวิร์สเนี่ยแกยังดูเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เลยตอนนี้เอาจริงๆอะ <laughs> ปัญหานี่มาแบบทุกวี่ทุกวันน่ะกับ Roblox คุณผู้ชมนะ สำหรับทีนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับผม